คุณเกิดมาในโลกที่ไม่มีสิทธิ์เลือกชีวิต คุณจะยอมจำนนต่อโชคชะตา หรือสู้เพื่อศักดิ์ศรีครั้งสุดท้าย นี่คือเรื่องราวจากหนังไทยปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เทพธิดาโรงแรม เรื่องราวก็เริ่มขึ้นจากหมู่บ้านชนบทในจังหวัดเชียงใหม่ มีการเล่นสาดน้ำตามประเพณีขึ้นปีใหม่ของไทยก็คือวันสงกรานต์ มาลีสาวสวยประจำหมู่บ้านก็เดินออกมาจากห้อง บอกพ่อว่าจะไปเที่ยวงานปีใหม่ แล้วมาลีก็เดินลงจากบ้านไป ณ โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ มาลีกลับมีความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มที่เป็นคนใต้ และเขาก็หลอกว่าถ้ามาลีได้ไปทำงานที่กรุงเทพสามารถเป็นดาราได้สบายเลย เพราะไม่เคยเห็นใครสวยอย่างมาลีมาก่อนเลย และต่อมาเขาก็พามาลีขับรถเข้ากรุงเทพ ส่วนมาลีก็เขียนจดหมายฝากมาถึงพ่อว่าขอลาพ่อไปทำงานที่กรุงเทพจะได้ดีมีเกียรติ และเมื่อรวยแล้วจะส่งสตังค์มาให้พ่อกับน้องๆใช้ เชษคนรักของมาลีขับรถพามาลีมาพักที่โรงแรม เชษหลอกให้มาลีดื่มเบียร์ พอตื่นเช้ามาเชษก็หายไปแล้ว ปล่อยให้มาลีนอนอยู่คนเดียว มาลีพยายามเรียกหาทั่วห้องแต่ก็ไม่พบ สักพักก็ได้ยินเสียงเคาะประตู มาลีก็วิ่งออกไปดูเพราะคิดว่าเป็นเชษแต่เป็นโทน พอโทนเข้ามามาลีก็ถามหาเชษแต่ก็ได้คำตอบว่าเชษหนีไปแล้ว ทั้งค่าห้องค่าเบียร์ก็ไม่ได้จ่าย ให้มาเก็บตังค์ที่มาลี มาลีไม่มีเงินจ่าย โทนขู่ว่าจะจับตัวส่งตำรวจ มาลีกลัวขอร้องโทนและขอกินเบียร์ก่อนเพื่อจะได้ไม่อาย โทนพามาลีมาทำงานเพื่อใช้หนี้ที่โรงแรม โดยที่มาลีไม่รู้เลยว่าเชษนั้นได้ขายเธอให้กับโทนไปเรียบร้อยแล้ว ในโรงแรมของโทนมีแขกมาใช้บริการมาก โทนขึ้นมาตามมาลีให้ไปทำงานเป็นคืนแรก มาลีสงสัยว่าเป็นงานอะไร มาลีไม่ยอมจึงถูกโทนทำร้ายจนมาลีต้องยอมทำตาม และในที่สุดมาลีก็ต้องรับสภาพ เพราะยิ่งเธอขัดขืน เธอจะยิ่งถูกทำร้าย มาลีทำงานได้ประมาณสองเดือนแล้ว เธอสามารถทำผลงานได้ดีกว่าหญิงอื่นที่อยู่มานานเสียด้วยซ้ำ โทนก็ให้รางวัลมาลีเพิ่มเพราะมาลีทำเงินให้กับโทนได้เยอะ คำแก้วถามมาลีว่าเงินที่โทนให้จะเอาไปทำอะไร มาลีบอกว่าจะเก็บเงินส่งไปให้พ่อ มาลีส่งจดหมายมาพร้อมกับเงิน หนึ่งพัน บาทไปให้พ่อ พ่อก็เข้าใจว่ามาลีทำงานได้ดีอยู่ที่กรุงเทพ โทนพามาลีมาซื้อของขวัญที่อยากได้ โทนพูดอัดเสียงเข้าในวิทยุว่ามาลีเป็นเทพธิดาโรงแรม โทนรักมาลีมากกว่าใครๆ เพราะว่ามาลีเป็นที่สวยที่สุดในโลก พอคนขายได้ยินสิ่งที่โทนพูดก็หุบยิ้มทันทีแล้วเดินเข้าไปที่หลังร้าน พอโทนกับมาลีกลับมาถึงโกเลก็รีบเรียกโทนทันทีว่าเกิดเรื่องแขกอาละวาดคำแก้วซึ่งเป็นเด็กของโทน ให้โทนรีบขึ้นไปดูก่อน ส่วนตนได้โทรแจ้งตำรวจแล้ว โทนไวๆว่าเรียกตำรวจมาทำไม และก็รีบขึ้นไปดูคำแก้ว ท่านไม่พอใจที่คำแก้วตบหน้าเพราะความวิตถารของท่าน โทนตบคำแก้วพร้อมบอกว่าท่านให้มึงทำอะไรมึงก็ต้องทำและให้คำแก้วกราบเท้าขอโทษ แล้วก็รีบผลักคำแก้วออกไป ก่อนที่จะเกิดการจราจรอีกครั้ง สุดท้ายโทนก็โดน ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงโกเล็กก็พามาลีหนีไป เมื่อไม่มีโทนมารีเหมือนไม่มีที่พึ่ง ต้องระเหตุออกจากโรงแรมเธอเดินโซซัสโซเซด้วยความหิวโหย เธอขโมยของเขากิน และวิ่งหนีมาได้เจอกับโกเล็กโดยบังเอิญ โกเล็กพามาลีมาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง พร้อมซื้อเสื้อผ้ามาให้มาลีใหม่ มาลีบอกว่าถ้าทำงานมีเงินจะใช้คืนให้ มาลียังต้องทำงานเหมือนเดิมอยู่ เพราะมันทำให้เธอมีข้าวกินมีเงินใช้ไม่ลำบาก มาลีปรึกษาโกเล็กว่าใจอยากจะกลับบ้าน โกเล็กบอกให้มาลีกลับบ้านไปก็ได้ เพราะทนไม่อยู่แล้ว ไม่มีใครมาฉุดมารีไว้ได้หรอก แต่มารียังกลับไม่ได้ เพราะไม่มีเงินมากพอ ถ้ากลับไปตอนนี้ก็อายเขาสิ มาลีมองหาช่องทางการทำงานเพิ่ม เมื่อเวลาที่เธอไม่ได้ทำงานตรงนี้ เธอก็จะมาเรียนตัดเย็บเสื้อผ้า เพื่อเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ไม่ให้ใครรู้ว่าเธอทำอะไรมาก่อน มาลีเขียนจดหมายพร้อมส่งเงินมาให้พ่อ และบอกพ่อว่าเธอได้ทำงานตัดเย็บเสื้อผ้า เธอบอกพ่อว่าได้งานทำดีที่กรุงเทพ จะส่งเงินมาให้พ่อเรื่อยๆ เพื่อจะมาทำบ้านใหม่ ถ้าเก็บเงินได้เยอะแล้วก็จะกลับมาอยู่กับพ่อและแม่ที่เชียงใหม่ของเรา วันหนึ่ง ขณะที่มารีไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้า ก็ได้รู้จักกับเพื่อนชายคนใหม่ชื่อไพศาล ดูภายนอกเป็นผู้ชายที่ take care ใจใส่ดี สุภาพอ่อนโยนพูดจาดี เธอก็เริ่มรู้สึกดี และเมื่อเวลากลับโรงแรม เจอโกเล็กถึงกับแซวว่าไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าทำไมหน้าบานอย่างกับไปนอนกับใครมาแน่บ้านะโกเล็กไพศาลจะมาดักรอมาลีทุกวันเลย พอเลิกเรียน มาลีก็มาซื้อเสื้อเชิ้ตให้ไพศาลไพศาลทำทีว่าเกรงใจไม่อยากใช้เงินกับมาลี แต่เพราะเริ่มมีใจให้ไพศาลแล้ว มาลีจึงไม่กังวลเรื่องเงิน ไพศาลชวนมาลีไปที่บ้านเพื่อจะแนะนำให้แม่รู้จัก มาลีมั่นใจว่าไพศาลรักมาลีมาก สมเพื่อนบ้านมาฝากลูกไว้กับมาลี แต่สังเกตอาการของมาลีว่าน่าจะท้อง และไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ สมยื่นยาให้มาลีและบอกว่ากินสามวันรู้เรื่อง ไพศาลบอกมาลีว่าจะไปต่างจังหวัดสักสองเดือน คุณแม่จะไปเปิดร้านอาหารที่บ้านเกิดคือที่อยุธยา มาลีบอกว่าไม่อยากให้ไปเลยเพราะอดคิดถึงไม่ได้ ไพศาลบอกว่าบางทีอาจจะไม่ได้ไปก็ได้ เพราะไม่มีเงินไปลงทุนเลย แต่ถ้าได้มันก็เพื่ออนาคตของเรา มาลีถามกลับว่าไพศาลต้องการเงินสักเท่าไหร่ สามพัน เงินไม่มากหรอก แต่พอถึงคราวอับจนบาทเดียวก็ไม่มีเหมือนกัน มาลีเอ่ยปากจะให้ไพศาลยืมก่อน ไพศาลถามแล้วมาลีเอาเงินมาจากไหน มาลีสะสมมานาน พอจะมีเงินแบ่งไปให้ไพศาลเอาไปลงทุนได้บ้างค่ะผมไม่อยากเอาเงินของมาลีเลย ก็ไม่เห็นแปลกเลยค่ะ เพราะสักวันหนึ่งคุณอาจจะต้องเลี้ยงมาลีก็ได้ ใช่ ผมต้องเลี้ยงมาลีอยู่วันยังค่ำถ้ามาลียังต้องการแต่งงานกับผมอยู่ มาลีมาปรึกษากับโกเล็กว่าต้องการเอาเด็กออก ทำไมมาลีถึงอยากเอาออกตอนนี้ล่ะ เพราะไพศาลกลัวเขารู้ใช่ไหมว่ามาลีไม่ใช่สาวพรหมจารีโธ่โกเล็กมันไม่ใช่อย่างนั้นเพียงอย่างเดียว ถ้ามาลีท้อง มาลีจะทำงานได้อย่างไร แต่ถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกเราก็กินยาสมทรงเคยให้ยามาลีไว้แล้วแหละ แต่มาลีไม่กินมัน มาลีคิดว่ามันผิด แต่ไพศาลเขาจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้ เขาจะแต่งงานกับมาลี ถ้าเขารู้มาลีคง ในที่สุดโกเล็กก็ไปตามหมอมาทำให้มาลีที่โรงแรม พอมาลีรักษาตัวหายดีแล้ว ก็กลับไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าเหมือนเดิม เพื่อนที่โรงเรียนบอกว่าไพศาลมาหามาลีทุกวันเลย มาลีสงสัยว่าไพศาลกลับมาจากหัวเมืองแล้วเหรอ เพื่อนบอกว่ากลับมาแล้วก็รีบมาหามาลีเลย ไพศาลดูรักมาลีมากนะทำไมมาลีไม่ไปหาเขาบ้างล่ะ มาลีอมยิ้มเหมือนคิดอะไรบางอย่าง มาลีกลับถึงห้องก็เจอคำแก้วที่รออยู่ในห้อง เพราะสอบถามจากโกเล็กมาที่นี่ย่าอย่างหรือคำแก้วธุระนิดหน่อยธุระอย่างของมึงกูเอาเด็กมาปล่อยวะกูเพิ่งได้มา สองถึงสาม วันนี้เองนะซึ่งตอนนี้คำแก้วก็เป็นเอเย่นเสียเองหากินกับหญิงอื่น เด็กที่คำแก้วว่าก็คือคำล่า หลังจากส่งคำแก้วที่รถแล้ว มาลีกลับเข้ามาในโรงแรม ก็เจอคำล่าถูกซ้อม ก็เลยขอพูดกับคำล่าเอง คำล่าไม่ยอม นางวิ่งหนีขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วนางก็กระโดดลงมา ทางด้านมาลีเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับคำล่าทำให้ครูที่โรงเรียนสงสัยว่ามาลีเป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่า ให้ไปพักผ่อนได้นะ แต่มาลีไม่ไปบอกว่าอยากเรียนให้จบเร็วๆ เพราะเรียนจบได้ใบประกาศก็จะกลับบ้าน เพราะเบื่อชีวิตที่เป็นอยู่อย่างทุกวันนี้ และเมื่อเลิกเรียนไพศาลก็มาดักรอมารีที่โรงเรียนเพื่อมาขอยืมเงินสองร้อยเมื่อมารีกลับมาถึงโรงแรม โกเล็กก็วิ่งมาบอกให้มารีออกไปก่อน เพราะตำรวจกำลังจะมาจับ มารีวิ่งหนีมาทางสนามแข่งม้า และมาเจอกับไพศาลพอดี จึงรู้ว่าไพศาลนำเงินมาเล่นม้า ไพศาลอ้างว่าแพ้ไปนิดเดียวเอง ถ้าถูกเที่ยวสุดท้ายก็จะซื้อแหวนเพชรมาให้มารี ไพศาลเอ่ยขอยืมเงินมารีอีกสามร้อยแต่มารีบอกว่าไม่มี มีเงินเหลือแค่จ่ายค่าเหล้าค่าอาหารที่ไพศาลสั่งมาเต็มโตนี่แหละค่ะ และเมื่อกลับมาถึงโรงแรม มาลีก็นอนคิดอะไรหลายอย่าง โกเล็กมาที่ห้องเรียกมาลีไปรับแขก แต่มาลีบอกว่ามาลีไม่อยากรับแขกแล้ว ไม่สบายหรือมาลี ใช่ โกเล็ก มาลีจะเลิกหากินอย่างนี้สักทีแล้วนะ อ้าว แล้วมาลีจะทำอะไร มาลีจะแต่งงานกับแฟนคนนั้นน่ะเหรอ คิดดีแล้วเหรอมาลี เขาอาจจะไม่ใช่คนดีนะ เขากินเหล้า สูบบุหรี่ เล่นการพนัน แต่มาลีก็รักเขา ถ้าแต่งงานกันไป มาลีอาจจะสอนให้เขาเลิกสิ่งนี้ได้ แล้วถ้าเขารู้ว่ามาลีเป็นอะไรมาก่อนล่ะ ไม่ เขาจะไม่มีทางรู้ได้หรอก วันหนึ่งเขาก็ต้องรู้ เชื่อโกเล็กเถอะ อย่างมาลี อย่างโกเล็กเนี่ย มันหนีไม่พ้นโรงแรมหรอก พ้นสิ อีกไม่กี่วันมาลีก็จะเรียนจบแล้วนะ มาลีจะเปิดร้านตัดเสื้อ มาลีจะไปให้พ้นจากโรงแรมนี้ พ้นชีวิตอย่างนี้ มาลีหนีตัวเองไม่พ้นหรอก มาลีทำงานอย่างนี้ เพราะมาลีชอบ ไม่ต้องทำอะไร มีข้าวกิน มีที่นอน ไม่ลำบาก พอกันที่โรงแรมกับมาลี มาลีไม่อยากเป็นอย่างคำแก้ว ไม่อยากเป็นเอ หากินกับผู้หญิงอื่น ไม่อยากโทรมจนหมดราคา ไม่มีใครต้องการ มาลีอยากเป็นอย่างคนอื่นที่มีคนต้องการ มีครอบครัว มีลูก มาลีจะแต่งงานกับคนที่มาลีรักแล้วก็รักมาลี ตามใจ ถ้ามาลีคิดได้ก็ตามใจ ขอให้โชคดีนะมาลี ในที่สุดมารีก็เรียนจบและก็ได้รับใบประกาศนียบัตร มารีรีบนำใบประกาศไปหาไพศาลที่บ้าน แต่สิ่งที่มารีได้ยินและได้เห็น คือไพศาลพาหญิงอื่นไปนอนที่บ้าน มารีวิ่งหนีออกมาอย่างเร็ว มาตัดหน้ารถคนขับรถก็อาสาพามารีไปส่งโรงพยาบาล พอขึ้นรถไปด้วยกัน เขาก็ใช้คำพูดหวานทำให้มารีนึกถึงเชษฐ์แฟนคนแรกรวมถึงโทนและก็ไพศาลด้วย พอรถติดไฟแดง มารีก็เปิดประตูรถ แล้วก็รีบออกจากรถไปทันทีมารีเห็นเสื้อผ้าในร้านก็นึกอะไรขึ้นมาได้ เลยซื้อเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนและทิ้งชุดเดรสที่ใส่นั้นออก มารีเดินออกจากชีวิตที่เธอเคยรู้จัก ทิ้งการแต่งกายของเทพธิดาโรงแรมไว้เบื้องหลัง หันมาใช้ชีวิตในทางเลือกใหม่ที่เธอพยายามสร้างขึ้นเอง เรื่องนี้ตอนจบอาจจะดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ แต่อยากจะบอกว่าชีวิตจริงของคนที่เคยหลงทางมาแล้ว ไม่ได้มีเส้นทางเดินกลับไปสู่ความสง่างามตามนิยายเสมอไป แต่การได้เลือกเป็นของตัวเอง นั่นอาจเป็นชัยชนะที่แท้จริงที่สุดแล้ว